แขกผู้มีเกิบมาอีกแล้วพี่น้อง พี่น้องจ๋า มาเบิ่งแขกผู้มีเกิบ <laughs> แขกผู้มีเกิบมาเยี่ยมมายามพี่น้อง เบิ่งเอาพี่น้อง มาเบิ่งดูพี่น้อง จะเบิ่งเด้อ จักหน่อยถ้าเฮาบ่สนใจเพิ่นสิเขี่ยเด้พี่น้อง เพิ่นสิเขี่ยแต่น้อยแต่น้อยเด้พี่น้อง เบิ่งเด้อค่ะ สิลองปิดไว้ ปิดก่อนไว้ก่อนพี่น้อง
ยายเหมียว
เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ มันก็เป็นตาเลโตนคือหยังนี่ล่ะพี่น้อง แต่ว่าหังเป็นตาคันแข้วอยู่อย่างหนึ่งพี่น้อง คันแข้วอิหยังฮู้บ่พี่น้อง ทำลายเบาะรถ ขึ้นไปง้อยอยู่พุ้นพี่น้อง ตะเกียกตะกายพี่น้อง สไลเดอร์เล่นพี่น้อง แขกผู้มีเกิบ เจ้ามาแต่ใด เจ้าไปใดมา เจ้ามายังไง <laughs> เจ้ามาแต่ใด มะเหมี่ยว มะเหมี่ยว หมา หมา เห็นเฮาเว้านำพี่น้อง แต่เฮาบ่เว้านำ ฮ้องว่าซั่นเด้พี่น้อง ฮ้องคักฮ้องแน่ โอ้ย นางงามโลกเอ้ย พุ้นน่ะ นอนหันหลัง นั่งหันหลังให้เสยตุ้ย โอ้ย อ่อนซ้อนหลายพี่น้อง มะหนึ่ง มะสอง มะสาม เสย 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 เดี๋ยวสิลองเปิดประตูให้แขกผู้มีเกิบ เบิ่งแขกผู้มีเกิบก่อนพี่น้อง นั่น เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ ได้ใจบ่บัดนี้ เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง ท่าทางเป็นจั่งใดพี่น้อง ท่าทางพอหล่อแพแหล่ <laughs> นั่น เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ ไปอีหล่าไป มันจะหยามลูก มันจะหยาม อีหล่า คนฮู้คนลูน อีหล่า <coughs> น้องมะเหมี่ยว เป็นลูกกำพร้า พ่อแม่ยังหมดพี่น้อง เมื่อเช้าก็เศษปลาย่างไง
ไม่ใช่หมานะ
<laughs> ก็มีเนื้ออยู่ ปลาย่าง พี่น้องให้กินปลาย่างเมื่อวาน เอ้ย เมื่อเช้านี้ให้กินปลาย่างพี่น้อง <laughs> แม่เอาปลาย่างให้หนูกิน หนูชอบ หนูดิก จะแม่นเนาะพี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดจั่งใด ก็บ่ให้กินก็ลิโตน ถ้าให้กินก็ โอ้ยเนาะ เลี้ยงมาก็บ่เลี้ยงต่อพี่น้อง จะแม่นเป็นตาซังเจ้าของ เบิ่งแหน่พี่น้อง นั่น พู้น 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 เห็นบ่ มีคนใจบุญสุนทาน <laughs> เดอาหารแล้วพี่น้อง เดอาหารแล้ว แต่เบิ่ง แต่เบิ่งท่าทางพี่น้อง
โอ๊ย
แต่เบิ่ง เห็นบ่ เห็นบ่ นั่น เหี่ยก็ไปกินพี่น้อง จิแม่นโพด จิแม่นเกินเนาะ อร่อยสุด อะไรสุด ยังไงสุด เบิ่งปากเขาดูล่ะพี่น้อง เฮ็ดกับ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  แซ่บหลาย บีบออกมาหมดแล้วเหรอ
ร้องทำไม
เสียง <laughs> ดูเสียงดิ ไปคาบห่อเงินมาให้แม่หน่อย ไปลูกไป แม่จะได้เลี้ยงดีๆ ไปลูกไป ไปลูกไป ไปหาห่อเงินมาให้แม่นะ ไปคาบ ใครฝังสมบัติไว้ ไปหาคาบมาให้แม่นะลูกนะ มะเหมี่ยว เบิ่งพี่น้อง เนาะ อีแม่นอีหยังเนาะ พุ้นน่ะ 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 เบิ่งเอียงเอา ฮู้จักดูดกินเลียกินพี่น้อง โพดเกินเนาะ เกิน เกิน มะเหมี่ยว มะเหมี่ยว พี่น้อง เบิ่ง
ใจเย็น ใจเย็น
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
หมดแล้ว
เอ้ย เนาะ ผู้น่ะง่วง ย้านตัวอื่นมาอันนี้อีก ย้านตัวอื่นมาแย่งเจ้าของกิน หมดแล้ว โอ้ย หมดแล้ว หมดแล้ว โอ้ย เบิ่งงวกหาตัวอื่น ย้านตัวอื่นมา ย้านตัวอื่นมากินนำ
หมดแล้ว หมดแล้ว
พี่น้องป้องปายเบิ่งแหน่ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ มันหมดแล้วจะเฮ็ดจั่งใด บอกเลขแม่เด้อ หนูต้องบอกหวยนะ มานี่ เดี๋ยวจะเขียนกระดาษให้เรียกเอาว่าจะเอาเลขไหน เผื่อมีโชค พุ้นน่ะ เบิ่งงวก ย้านแต่ตัวอื่นเข้ามา งวกหา
แม่ดู แม่ดู ไว้
งวกย้านตัวอื่นเข้ามาแย่ง พุ้นน่ะ <laughs> อ๋อ หรือจะไปจอบกินหนู <laughs> จะไปจอบหนูจอบนกต่อเหรอ มะเหมี่ยว มะเหมี่ยว เจ้าหญิงแสนสวย เจ้าหญิงแสนสวยที่ถูกเทถูกปล่อยทิ้ง ก็สวยนะพี่น้อง รูปร่างหน้าตาก็หุ่นดีพี่น้อง ดูดิ ผิวพรรณผู้ดีผู้ดี พู้นน่ะ โอ้ย อ่อนซ้อนหลายพี่น้องเอ้ย ณ ขณะนี้พี่น้องดูความคูนดิพี่น้อง เนี่ย คูนหลาย จะขูดอันนั้นขูดอันนี้คุณแม่ เดี๋ยวก็มาขูดมุ้งลวด อยากเข้า อยากเข้าบ้านก็มาขูดมุ้งลวด โอ้ย อ่อนซ้อนพี่น้อง พู้นน่ะ ทำท่าอ้อยอิง <laughs> ทำท่าอ้อยอิง มันรู้ว่าหมดแล้วไง ไป เชิญแขกผู้มีเกิบกลับบ้านไหม ไป ไป แขกผู้มีเกิบกลับบ้านได้ลูก ลูกกลับบ้านได้ลูก ไป คอยดูพี่น้อง คอยดู คอยดู มา มา เร็ว ตามติดชีวิตน้องมะเหมี่ยวพี่น้อง คอยดู คอยดูอิ่มแล้วจะกลับบ้านไหม มา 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 ออกมา ไป ไปกลับบ้าน ไปหาญาติพี่น้องหนู เร็วๆ ไป กลับบ้าน กลับบ้านไปหาญาติพี่น้องก่อน มา เร็วๆ ไป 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 ไปหาญาติพี่น้องหนู <laughs> เสียกใส่หนูทำไมอ่ะ <laughs> เสียกใส่หนูทำไมแม่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็พาพี่น้องตามติดชีวิตน้องมะเหมี่ยว พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่บาดนี้ ได้กินแล้วก็บ่อยากไปไสพี่น้อง บอกเลขบอกหวยคุณแม่นะ เดี๋ยวคุณแม่จะเขียนให้แล้วก็คาบ เขี่ยเอาว่าจะเอาอันไหนให้แม่ เข้าใจไหม โอเคไหม มะเหมี่ยว มะหนึ่ง มะสอง ตามประสาพี่น้อง สิงสาราสัตว์ <laughs> เลขที่ออกตัวนั้นติคือฮู้ดีแท้ หืม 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 อ้อนนี่หยัง หืม อ้อนเอาแส้ติ <laughs> หนูอ้อนเอาแส้เหรอลูก หืม โอ้ย พี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ เออ โอ้เนี่ย ยังสิมางับแม่อยู่ สิฟาดเอาจักบาท <laughs> เอามือไปไอ้ประคองก็เอาหัวมาถู เอาหัวมาถูเสร็จก็เอาฟันจะมาแงบเอา โอ้ย เจ็บแม่นเนาะ มื้อนี้ก็ส่ำนี้แหละพี่น้อง มื้อขนหล่นอยู่ ปิวว่อนๆ อยู่พุ้นน่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มักก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อจ้า พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่มาชมคลิปน้องมะเหมี่ยว น้องมะเหมี่ยวกำลังฮ้องหาญาติพี่น้องอยู่ พี่น้องเห็นบ่ <laughs> เออ มื้อนี้ก็ขอบคุณค่ะพี่น้อง ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากน้องมะเหมี่ยวนำแหน่พี่น้อง พุ้นน่ะ สวยบ่พี่น้อง สวยใส สวยสุดในซอยพี่น้อง งามคัก อันนี้ล่ะจ้า หวัดดีจ้า ขอบคุณค่ะ